สวัสดีค่ะ ร้านครัวป้าอ้อยสันติธรรมค่ะ โอเค น้องไปตัดต่อ อ้าวอยากถามอะไรถาม15 ปีแล้วลูกแต่ก่อนหน้านั้นมันเยอะกว่านี้ลูกเพราะว่าป้าอยู่โรงแรมหลายโรงแรมแล้วลูกแล้วป้าก็อยู่วงการโรงแรมมาตลอดตั้งแต่30อะแล้วก็จากโรงแรมก็เลยมาเปิดเอง ก็แล้วแต่ถ้าจะกินเป็นกับก็มีก็อีกราคาหนึ่งถ้าราดข้าวก็เป็นราคาเด็กๆ
เมนูแบบ signature เลยค่ะคุณป้า
ปูลูกปูนิ่มที่ลูกค้ามากินประจำคือกะหรี่ทะเลราดข้าววากิวขนมปังหน้าหมูแล้วก็เป็นพวกต้มยำแล้วถ้าอยากกินแบบธรรมดาก็เป็นกะเพราเป็นอะไรเงี้ยลูกก็ธรรมดาอันนี้จะเป็นหมูกรอบหมูกรอบทอดกระเทียมอันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน เอกลักษณ์ของป้าคือ อาหารป้าทุกอย่างเดี๋ยวนะ อาหารของป้าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามอาหารน่ะไม่ใช่ทุกอย่างหวานไม่ใช่ทุกอย่างเค็มอะไรควรหวานก็หวานอะไรควรที่มี3รสก็3รสผัดกะเพราก็ควรเป็นกะเพราไม่ได้ไปใส่ผักเละเทะคือป้า ทำตามหลักของกับข้าวที่มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่เรานึกจะใส่อะไรไปเรื่อยก็ใส่ไม่ใช่ ตั้งแต่เปิดเลยลูกตั้งแต่กี่คนวะพลอย20แน่นไปลูกสัก10กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยสบายๆมีทางเดินใครที่ไม่ทันทำงานก็ออกไปก่อนใครที่รอได้ก็รอเงี้ยเพราะว่าป้าร้านป้าไม่มีให้จองจองแล้วป้าอึดอัดจองแล้วก็ยังไม่มาไอ้ที่มาก็ยังไม่ได้นั่งอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เสี่ยงดวงเอาเนาะ ป้าก็ขอฝากร้านครัวป้าอ้อยนะคะอยู่สันติธรรมร้านจะเปิด 10 โมงเช้าปิดทุ่มหนึ่งค่ะหยุดทุกวันจันทร์ก็ลองหาดูนะคะที่จอดรถก็จะลำบากหน่อยหาที่จอดกันเอาเอง